ดังแล้วเสียงจะดังแล้ว
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
<laughs>
หนูยังไม่กลับมา หนูยังไม่กลับเลย
จะได้ยินเสียงแจ้วแจ้วแจ้วนะคะลุงมดบอกว่า กาแฟดำแต่ถ้าอยากได้ความหวานก็ต้องอะไรนะ ต้องหาแถวนี้ นั่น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 นะคะขอบคุณลุงโมดนะคะ แดดมาแล้วเด้อหันมุมก่อน เอามุมไหนดี แดดมาแดดมา เดี๋ยวขออีก10 กว่านาทีทุกคนอีก10 กว่านาทีนะคะเดี๋ยวเราค่อยลงไลฟ์ ขยับมุมสิ ขยับมุมสิเอามุมนี้ไหมเนี่ยเจอบรรยากาศแบบนี้บ้าง เอามุมนี้บ้างนะคะ มุมนี้นะคะเป็นมุม อีกมุมหนึ่งของบ้านเนาะ บ้านก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละ ตอนเย็นๆเราจะมาดูไก่กันนะคะ ลุงมดบอกว่านะคะ สติกเกอร์สติกเกอร์ขอบคุณขอบคุณ มาทานตรงนี้ดีกว่านี่นะคะ แล้วก็มา เดี๋ยวขออภัย หักค่ะ นี่นะคะทุกคนเอาท่านี้เอาท่านี้เอาท่านี้ นะคะ จะได้ถนัดถนัดนะคะจะได้มองดูถนัดถนัดขอบคุณพี่ตาฉุยค่ะขอบคุณ สติกเกอร์ขอบคุณทุก love ทุกไลค์มุมนี้สวยนี่แสงมันสวยนะคะคนว่าไหมนะพี่ตาฉุย ตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศที่สวยนี่นะคะแสงสวย ลุงนี้มาตั้งนานแล้วขอบคุณพี่ตาฉุยนะคะลุงนี้มาตั้งนานแล้วนะคะนี่คือลูกมัลเบอรี่นะคะลูกมัลเบอรี่ ให้ดูนะคะลูกมัลเบอรี่นะคะนี่นะคะ แสงสวยนะคะแสงก็มีส่วนเนาะเพราะจะทำให้คนแบบนะคะเข้ามาชมไลฟ์ ลูกมัลเบอรี่นะคะก็เป็นลูกหม่อนนะคะ มาทานด้วยกันนะคะพี่ตาชุยขอบคุณขอบคุณลุงโมดบอก นะคะขอบคุณขอบคุณทานคู่กับกาแฟ นะคะ ทานคู่กับกาแฟ การจัดฉากก็มีส่วนนะคะทุกคนในห้องไลฟ์การจัดฉากก็มีส่วน แล้วเราก็มาทานกล้วย นะคะกล้วยกับกาแฟกันนะคะทุกคนนี่นะคะมุมนี้จะเป็นมุมที่สว่างสว่างนะคะ มุมสว่างสว่าง ทานกล้วยกับกาแฟกันนะคะขอบคุณขอบคุณพี่ตาชุยค่ะขอบคุณลุงโมดขอบคุณ ทุกคนขอบคุณ พี่เอกสวัสดียามเช้าทุกคนนะคะมุมนี้สวย มาทานนะคะ กล้วยนี้นะคะ มีประโยชน์เพราะอะไรเอ่ยนะคะ บางทีก็สามารถที่จะทานแทนข้าวเช้า อาหารมื้อเช้านะคะ ทุกคน อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลสุขภาพ เพราะว่าน้ำตาลที่เข้าไปในร่างกายของเรามากๆเนี้ย มันจะแบบไม่ได้ส่งผลดีเลยนะคะ นะคะ ฝน แป๊บหนึ่งนะคะ อีก10นาที นี่นะคะ พี่ดวงขอบคุณค่ะ เราจะมาทานกาแฟกับกล้วยกันนะคะ ทุกคนนะคะ ยายน้องขอบคุณค่ะ พี่เอกตามยายน้องแล้วยัง ยายน้องบอก <laughs> ยายน้องเก่งมากนะทุกคน ขอบคุณยายน้องค่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้ว อีกประมาณ10นาทีก็ลงไลฟ์แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็มีกล้วยอีกพันหนึ่ง อยากจะให้ทุกคนได้ดูนะคะ นี่นะคะ กล้วยนี้นะคะ ก็เป็นกล้วยอะไรเอ่ย ที่เขาบอกว่าอร่อยมาก มันจะอร่อยมากกว่ากล้วยน้ำว้านะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะ จะอร่อยกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันนะคะ เนื้อข้างในของกล้วยนี้ พี่ตาฉุยกล้วยอะไรเอ่ย นะคะ พี่โมด กล้วยอันหยัง กล้วยหยัง กล้วยหยัง ฮู้ซื่อบอ ฮู้ซื่อบอนะคะ กล้วยนี้นะคะ ก็ได้มาเช่นเคยเพื่อนให้มา พี่ดวงบอกว่าทักทายทุกคนนะคะ นี่นะคะ <coughs> จะมาทานกล้วยด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะมาดูข้างในของกล้วยนะทุกคน นี่เขา